สวัสดีครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ วันนี้ป่นปลากับผักครับ หลายๆ อย่างครับ คลิปนี้ทานข้าวนะครับ ต้องรอนะ จักหน่อยมันค่อยสิ ต้องรอแป๊บนึง เรื่อยๆ อุ้ย ปวดขา นั่งต้อง ตามเด้อ ต้องกิน
ไม่ปอกหอมให้ ลืมปอกหอมให้ ปลา บ่แม่นปลาอื่นเลย ปลายายแบ่งให้ครึ่งตัวหั่นล่ะ แม่ก็มาต้ม มันเลยเซาคาว
อ๋อ ครับนะ ภูเขาเนาะ เขาจะกินได้กับบ้านเก่งนะ อันอุ๋งอิ๋งนี่ ว่าจีคือสิคักคักแต่มื้อนี้เนาะ
หือ
ว่าเรื่องอุ๋งอิ๋งว่า ไอ้จีคือสิคักนะ แต่สร้างเนาะ ที่ทานคักทานแน่นะ
เอาที่ซากเด้อ
คือทานคักเนาะ เป็นผู้นี้ว่า นอนก็มีคนเอาเงินให้นี่ บ่ธรรมดาคนเนาะ
เอา อัน พ่อกรรชัยว่า ผู้ให้บ่ทันนะ ที่อุ๋งอิ๋ง
ไป บ่อยากให้เนาะ
บ่อยากฮ้องอยากให้ คือจ่มเสียดาย โอ้ย บ่ฮอดอันผู้ขาซ้ำเนาะ เขาว่า
เกิดมาถึงหัวหอพ่อก็สิบ่ได้เห็นพ่อก็ได้
จังหวะเว้าพื้นอันผู้อันอยากเอาเงินให้หั้นนะ อุ๋งอิ๋งย่างรอบเวทีแล้วย่างบ่ฮอดหั้นนะ โอ้ย บ่ฮอดผู้ขาซ้ำเนาะ ว่าซั่น อยากเอาเงินให้หั้นแม่นบ่
ว่าฮึดหลายหมด พ่อก็บ่ได้เห็นนี่ล่ะ
อันเว้าตามความแม่นค่ะ ที่เขาเจ้าคุยกันเนาะ ผู้เฒ่าเขาเจ้าคุยกัน คำรุ่นนี้นะ บ่แม่นคนธรรมดามาเกิด พวกเจ้าพวกนางมาเกิด
บ่ธรรมดาเนาะ บ่ธรรมดา แต่ว่าคือทานคักเนาะ คนนี่คันให้ คันได้ให้ คันมีคนเอาให้ เอาหยังให้ก็อย่า ทรัพย์สิน เงินทองก็อย่า โดยบ่มีสาเหตุ เรียกคนนี้ทานให้ครับ เป็นผู้ให้แต่ชาติก่อนนะ ให้อย่างเดียว
เป็นผู้ทานอย่างเดียว
ทานอย่างเดียว จักเป็นหยังล่ะ บ่รู้จักล่ะ ก็เนาะ คนอื่นให้อย่างเดียว ให้สมบัติก่อน แล้วก็ให้หลายๆ หม่องหั้นนะ ว่าคล้ายๆ ว่า เปรียบเสมือนมหาเศรษฐีใจบุญนั่นล่ะ ผู้ใดมาขอก็ให้ ให้ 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 มันได้กระจายไปทั่วประเทศเลย ทั่วโลกเลยนะ เจ้าอยู่เห็นบ่ ชาติหน้า เจ้าสิไปเกิดอยู่แห่งหนใดก็อย่า เจ้าต้องเอามาให้ข้อย เห็นบ่ ต่างชาติต่างประเทศเยอะแยะ อยู่ไกลไปแล้ว เจ้าต้องให้ข้อย แล้วเหมือนเราเงินแต่ก่อนมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ให้สงสารก่อนนะ แล้วชาติก่อนสิบ่จนเนาะ
ฮะ
ชาติก่อนบ่จนวะ อาจสิรวย คือเอาตามโลภะนะ คล้ายเป็นเศรษฐีใจบุญนะ คนหนึ่ง อดีตชาติเป็นหยังมาเรื่องบ่ยากนะ หรือคำกึ่งหั่นล่ะ คลับคล้ายคลับคลาหั่นล่ะ มันสิบอกอยู่จักหน่อย คือนางของเรา ในพระไตรปิฎกพุทธเจ้าเล่า มีห่อข้าวห่อเดียว เจ้าของหิวสิตาย ย่างกินปั๊บ เห็นพระธุดงค์ ถามเพิ่นว่าฉันไปตอนเช้ายัง เอาให้เพิ่นฉันเถอะ บ่ได้เกิดเลยนะ บุญหลายเกินนะ เมื่อบุญหลายได้เกิด บุญหลายบ่ได้เกิด คนอยู่นะ บุญคักแน่ให้เนาะ คน ร้องเพลงเทื่อคืนมาลัย 4-5 หมื่น ยังบ่ขาดเลย คนมีบุญเนี่ย มันหลาย วาสนาดี วาสนาก็ดีเด้อ มาเกิดกับปู่มันถึงเนาะ เกิดมาอยู่นำปู่ แม่โตนี่นะ คนเที่ยงธรรมนะ พ่อใหญ่นี่ แม่โต คนเที่ยงธรรมเลย เออ คนศีลธรรมเนี่ย เขามีศีลมีธรรมเลยเนาะ สิตายก็บ่ตายแล้วเนาะ สิแมบลงก็บ่แมบนะ ฟื้นอยู่ตลอดเนาะ บุญเนาะ ศีลเนาะ เราถือศีลหลาย ล้มแล้วมันเลยเอาเนาะ มาได้ตั้งแต่ซ้ำอุ้งอิงเลย ลูกเราโอ้ย เอาพื้นนึงเขาไปละแต่ละ <laughs> เขาสิอยู่ข้างหลังเนี่ย ไปบ่คิดนะ คิดแต่สิไปมื้ออื่น บัดผู้บริหารแบบบ่คิดนะ คิดจะยานน้องๆ หนี ก็เลยบ่เป็นอันเป็น <laughs> เฮ้ย โอ้ย สบายเลย บ่คิดหยัง คิดแต่ลุยอย่างเดียว คันผู้นำบ่มีศีลธรรมนี่ โอ้ รอดยากเนาะ หนึ่ง เล่นสาวเล่นผู้หญิงสินะ คันผู้นำศีลธรรมนี่ไปยากเด้อ คันมีสิไปง่ายนะ ก็ปวดแขวเลย ปวดแขว จริงๆ จริงๆ เพราะรำคาญเนี่ยนะ ตกไต โอ้ คันมาอีกเล่มหนึ่งก็สิโพสองเล่มได้เลยเนาะ มันมีแนวค้ำเนาะ อันนี้โพเล่มเดียว มันมีแนวค้ำ ก็ลงไว้เรื่อยๆ เนาะ ฮอดเล่มล่างครึ่งหนึ่ง บัดนี้เอาอันนี้ เขาจะเอาเล่มเดียวอีกอะ โพสอง <laughs> ก็บ่งามนะ
แข้วแมงแม่นะ คำที่ว่าถอนนะ เบิดซุเล่มเด้ แมงเบิดซุเล่มของแม่นะ เป็นฮูเบิดซุเล่ม
มันปวดปะ เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง ยามปวดก็ปวด
เดี๋ยวทำไมนะ คือพ่อปวดอันตัวที่พ่อถอนออก ปวดขา ลุยต่อ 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 ลุยต่อ
ปิดคลิปไหมนะ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ FC คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ